มาครับทุกคน 5,000 เหรียญหรือ 50,000 บาทครับ 388 Esports ครบทุกข่าวสารวงการกีฬา Esports ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ไฮไลท์ประจำสัปดาห์ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ 388 Esports ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกๆคนครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับกิจกรรม EBS in Action อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็ได้อภินันทนาการมาจากฟุกฟุกบายพี่บอสนะครับแต่ชื่อตรงนี้ยังไม่เปลี่ยน จัดไปครับทุกคน เดี๋ยวเราแลกไปเลยทีเดียว 50,000 บาทรัฐบาลไทยครับทุกคน 50,000 นะครับทุกคน จัดไปครับ อุ้ย นะครับ มาครับทุกคน 5,000 เหรียญหรือ 50,000 บาทครับ ไปครับทุกคน ไป ผมขอจัดรูปแบบ2กันนะ รูปแบบ2รัวๆครับทุกคน ปึ้ง ตั๋วเปล่า 200M ปึ้ง ปึ้ง มาแล้ว1ใบครับทุกคน มาแล้ว1ใบครับ เดี๋ยวผมแลก3ดาวนะ ผมเอา3ดาวลุ้นบวก8นะ เราจะไปลุ้น BOE บวก8กันครับทุกคน ปัง5ใบ นะครับ5ใบว่ะทุกคน เชี่ยผมขอกด200ปุ๊บ แล้วก็มันจะได้ตั๋วเป็นเศษๆมา ผมขอกดยี่แล้วกัน นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกด200มันได้พุ่งเนี่ยเรียบร้อย2ใบเลย นะครับ จบเลย นะครับ จบเลยครับ จบเลยครับ ไป2ใบแล้วนะ2ใบแล้วนะ เดี๋ยวผมขอนับเลยแล้วกัน ผมจะได้บวก8ตรงนี้กี่ใบนะครับทุกคน ปัง5ใบตรงนี้ อุ้ย 3,000M ปัง ปัง ใครเห็นก็ว่าตาย ปัง เดี๋ยวขอรับไปก่อน เป็นสูตร 2,000M ว่ะ ยึดกระเบื้อง ขอรับตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บ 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 โอเคครับ ปึ๊บ โอ้ อีกนิดนึงได้ icon นะครับ ชึม ชึม โอเค อีกหนึ่งใบครับทุกคน อีกหนึ่งใบหนึ่งใบ ชึ่ง ชึ่ง สัตว์มาหน่อย ปัง ไอ้ อัง โอเค มาแล้วครับทุกคน มาแล้วครับผมสวัสดีครับ ไป200 5ใบ กด200แม่งมา5ใบตลอด ทำไมไม่มา7ใบครบไปเลยเนาะ น้องชาย โอเค ใบ6ครับ ใบ6ใบ7หน่อย ไม่ได้ว่ะ 200M เดี๋ยวนะ refresh ก่อน refresh มันเป็นสูตร ไอ้เหี้ย99นี่ก็ขึ้นบังหน้ากูจังเลย โอ้ จะรั่ว มาหน่อยเถอะโอเคโอเคใบ7มาแล้วครับทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปลองแบบ200และ101แล้วกัน200ปุ๊บแล้วไป101ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนเนาะตอนนี้เหลือประมาณ 38,000 200 4ใบไอสัตว์ตอนนี้น้อยเลย101 3ใบครบโอเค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  โอ้ย200เอาเฮียลืมตลอด ไปครับทุกคน โอ้โหนึกว่า icon จริง icon เทียมมาตลอดเลยทุกคนครับ100 5 1ใบดับ70อีกใบหนึ่ง ไอ้เหี้ย โอเค อีกใบนึงดิ หนักข้อหนักข้อหนักข้อ โอ้ จะหลุด กด refresh ยับยับโอเคมาอยู่มาอยู่ มาอยู่ครับ3ดาวไป รูปแบบ2 100เหรียญ5ใบโอเคอีก100เหรียญ2ใบโอเคโอเคโอเค ขอนะ ผมขอนะ ผมขอบวก8 EBS จำๆนะไปครับเอา200ครับ7ใบครบโอเค โอเคกด200ได้7ใบครบครั้งแรกครับทุกคนกด200ได้7ใบครบครั้งแรกเลยนะครับ200ครับ4ใบละเฮียเอ้ย3ใบโอเคโอเค300ครบก็ถือว่าโอเค นะครับกด300เหรียญแล้วได้ครบมันไม่แย่นะ ไปเอาเดี๋ยวเฮียประสบการณ์ไม่สอนอะไรกูเลยเนาะลืมเลือกตลอด นะครับ ไปครับทุกคน7ใบครบโอเค แต่ว่าสิ่งที่มันยากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ icon ไม่มาเลยครับ icon จากตรงเนี้ย109ยังไม่ได้เลยครับ EBS บวก5ดาว50ก็ยังไม่ได้ครับทุกคน ก็ค่อนข้างงงเนาะ ว่า เมื่อไหร่มันจะมี เมื่อไหร่มันจะมาไปครับ6ใบโอเค6ใบ6ใบงั้นกดแค่2พอเนาะกด100เดี๋ยวผมว่าแม่งทะลุไป นี่ครับ ไปครับโอ้โห ไปครับเดี๋ยว3ครั้งเฮ้ยเดี๋ยว กด1ดูดิเฮ้ย เดี๋ยวไอ้เหี้ย เท่ากับกด100แล้วนะเกิดผมกด20อีกทีนึงนี่เท่ากับกด100แล้วนะ100โอ้ยกด200แล้วกด100ไปจบๆไม่ต้องทดลองเหี้ยละเอ็ดกระเบื้อง จะหลุดจากเกมตอนนี้ ได้กี่ใบแล้วน่าจะเป็น10ใบแล้วนะบวก8ผมไม่แน่ใจครับ200เถา6ใบโอเคผมกด100เลย โอเคเดี๋ยวแม่งเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้ เดี๋ยวมันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีครับทุกคน เหลือ 15,000แล้วทุกคน จาก 50,000 บาทครับเหลือ 15,000ครับทุกคน เอาใจช่วยผมด้วยครับ206ใบครับทุกคน ลองอีกทีนึงได้ไหมมันเผื่อมันไม่กดถึง5ครั้งไอ้เหี้ยหรือไงดีวะใบ7แม่งได้ยากกดไป100เออจบสัตว์ กลัวแม่งหมดเปลืองกว่า300ไปครับทุกคน6ใบอีกแล้ว เชี่ยมาขอลองอีกทีนี้กับมึงอีกทีนี้ ต้องไม่เกิน5ครั้งนะ2ครั้งละ 3 ครั้งโอเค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 
รวดยาวยาวตอนเปิด
จัดไปครับพี่ชายจัดไปครับพี่ชายบอส ไปครับ อันนี้อะไรโอ้โอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ยการ์ดดีปะลุ้นบวก8 95บวกเฮ้ยดี การนี้น่าจะดีการนี้น่าจะดีครับการนี้น่าจะดีนะ ผมว่าเพราะนี้มัน90เองอันนี้95ลุ้น EBS โอเคอยู่โอเคอยู่ เนาะโอเคป่ะวะโอเคแหละ3 4 5สัตว์กดเกิน5ครั้งแล้วเฮ้ยเอ้ยใบสุดท้ายหมดเกิน100ดาวเอ้ย100เหรียญอีกแล้ว โอ้ย100หมดไป120 200 7ใบ7ใบเถา7ใบเถาครับทุกคน นะครับ7ใบเถา100 5ใบสัตว์100ไม่ออก เฮียเหลือ120ใบสุดท้ายขอเหอะ
กูกดเลขผิด
พี่บอสบอกกดเลขผิดพี่บอสบอกกูกดเลขผิดเลข2กับเลข5มันใกล้กัน100เลยแล้วกันใบสุดท้ายไป โอเคโอเค โอเคโอเคไม่เหลือเศษไม่เหลือเศษไม่เหลือซากแล้วโอเคครับทุกคน ก็ไม่รู้นะว่าได้กี่ใบนะแต่ว่าได้เยอะอยู่นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมแล้วกันนะครับว่านักเตะมันจะคุ้มไหม ไปดูในเกมครับผม มาครับทุกคนหลังจากที่ผมรับของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเรามาดูกันครับว่าเงิน M ทั้งหมดกับการเติม 50,000 ได้เท่าไหร่นะครับผมขอเปิดเงิน M ไปรัวๆก่อนเนาะ โอเคครับทุกคนหูย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน ได้ 145,000 ล้านครับ 145,000 ล้านนะครับ M ล้วนๆครับน้องชายก็เดี๋ยวการ์ดอะในส่วนของการ์ดอะผมคงจะเปิดแต่การ์ดเน้นๆไปเลยนะผมคงจะเปิดแต่การ์ด draft ที่เป็นบวก5แล้วก็ไปเน้นที่บวก8เลยนะครับซึ่งบวก8ได้มา17ใบนะครับ บวก8อันนี้17ใบอันนี้4ใบเป็น21นะครับแล้วก็อันนี้1เป็น22นะครับ22ใบ นะครับแต่ก่อนอื่นเรามาที่การ์ด draft บวก5กันเลยแล้วกันนะ icon มีเป็น10ใบอยู่แต่ว่า icon ขออนุญาตดองไว้ก่อนเนาะเพราะว่า อนาคตเราจะรอ icon ตัวใหม่ๆ ไปครับทุกคน4ใบรวด นะครับ ตามเจตจำนงของน้องฟุก เฮ้ย อังกฤษครับ ST อังกฤษ เชียเลอร์ครับทุกคนอลันเชียเลอร์ 2,000 ล้านนี่เหรอ เชียเลอร์กูจะหลุดโรรองบองครับเจอราด เฟลิปลาม โอเคทุกคนครับ ตอนนี้การดาบบวกก็น่าจะหมดแล้วเนาะมันก็มีแต่บวก5ดาบร้อยละ นี่ครับไป นักเตะแพงๆน่าจะอยู่หมดแล้วเนาะพวกนี้มันตัวบั๊กใช่ไหมพวกนี้ตัวบั๊กผมขอคัดออกดีไหมหรือว่าเก็บไว้น้องชาย พวกตัวบั๊กเอามาแล้วกันเนาะขายออกใช่ไหมมีคนบอกโอเคขายออกเนาะขอบคุณครับ ไป4ใบ ฮะค้างโอเคมาแล้ว เฮ้ย คูมันเหรอ เอฟเฟนแบกบวก5 23,000เฮ้ยดาบร้อยได้เอฟเฟนแบกถือว่าโอเค เนี่ยครับดาบร้อยได้ถึงเอฟเฟนแบกก็โอเคแล้วเนสตาโยฮันคอฟโหเฮียนตัวอะไรเนี่ย3ตัวมาดีนะแต่ตัวนี้อะไรก็ไม่รู้โอเคครับทุกคนดาบร้อยบวก5ไปละ ต่อไปดาบบวก5มีอะไรอีกวะ มี50ใช่ไหม ดาบบวก5เอ้ยผมขอนี้ดิเผื่อนี้น่าจะดีนะผมว่ามัน EBS 20U MC บวก5 98บวก นี่ครับเอ้ย EBS ตัวอะไร ฝรั่งเศสโรลองบองเอ้ยไม่ใช่ปีแลสเหรอ โรแบบโอ้โห เฮียโคตรถูกเลย <laughs> 98บวก กูจะรั่วแต่ละตัว เดี๋ยวนี้การ์ดแบบการ์ดพลังแบบนั้นอะแม่งผมสังเกตหลายทีนะการ์ดแบบเนี้ยการ์ดแบบเนี้ยได้ตัวอ่อนมากนะครับไม่รู้ทำไมคือทุกคนครับที่ผมแบบอาจจะไม่ได้เปิดการ์ดพวกแบบพวกนี้ให้ดูนะในคลิปเพราะว่าเดี๋ยวนักเตะมันเต็มนะครับเราขอไปการ์ดแบบหลักๆเลยแล้วกันนะครับน้องชายตอเลสมาสักทีได้ไหมอยากเห็นหน้าตอเลสอะ เฮ้ยแขนยาวบัลลักปะบัลลักครับทุกคน มิเชลบัลลักไม่ทราบราคาเท่าไหร่ 34,000โอเคมิเชลบัลลัก 34,000 ล้านนะฮะ ตัวอื่นล่ะเชียเลอร์เน็ตเวท เฟลิปลามตามหลอกหลอน นะครับเฟลิปลามตามหลอกหลอนกันนะครับทุกคน ต่อไปครับทุกคน ดาฟ30แล้วจัดไป เบคแฮมไหมไม่ใช่ โอ้โหเฮียเบอร์อะไรเนี่ย โปรตุเกสอ่ะโอ้เปเป้ปปมุกใช่ไหมเปเป้ปปมุก 31,000อะไรชั้นดี อะไรชั้นดีเลยครับเปเป้ปปมุกโอ้ชาบี้ครับกิสมันครับอะไรชั้นดีทั้ง3ตัวครับทุกคน จะหลุดครับทุกคนก็ทุกคนครับเดี๋ยวต่อไปผมขออนุญาตไปที่ บวก8กันเลย นะครับเดี๋ยวเราไปที่บวก8กันเลยแล้วกันนะครับทุกคน ก็ ขอเปิดไล่ดวงนี้แล้วกัน6ใบ นะครับถือเป็นการไล่ดวงไปแล้วเราก็ไปที่บวก8สุดท้ายละ เอ้ย icon มาว่ะ เฮ้ย ผิวสีบลานไอเวนกูนึกว่าแพง
พี่ครับถ้าโอน M บ่อยๆ มีสิทธิ์โดนแบนไหมครับ
ผมว่าเผลอโอนครั้งเดียวก็โดนแล้วน้องชายโอน M อ่ะอูเดอบัว โอเค icon กากๆมา2ตัวครับต่อไปครับทุกคนบวก8เนาะมีใบนี้4ใบนี้1เป็น5 5บวกกับอันนี้17 17บวก5เป็น22นะครับบวก8 22ใบครับ 50,000 บาทวัดกันทุกคนครับใครที่เข้ามาดูแล้วเดี๋ยวผมมีแจก IDM ล้วนเรื่อยๆเนาะเพราะว่าคลิปล่าสุดผมแจกไปแล้วเนาะวันที่10นะครับผมแจกไปละใครอยากได้อีกก็กดติดตามครับน้องชายใครที่ไม่กดติดตามขอตัดสิทธิ์นะใครอยากได้ M ล้วน 10,000 M กดติดตามไว้ครับน้องชายกดติดตามเข้ามา10ใบครับ20 U เฮีย EBS ไม่มาเลย บราซิล CDM โอ้ 3,000 ล้านเฮีย7ใบครับทุกคน UCL อีกแล้วไอ้เหี้ย บาซ่าสเปนกอร์ดิอัลบ้าเหรอเอาบ้าบุก โควาซิสบวก8มา4ตัว โอเคโอเคโอเคบวก8 4ใบครับทุกคน4ใบ โอ้โห TC
การ์ดล็อกสแตท
การล็อก stat ปูโยเหรอ110ปูโย 17,000 อะไรตีบวกชั้นดี กัตจูโซ อินซินเย่ เดวิดซีแมน โอเคครับทุกคน icon เราไม่เปิดนะเรามาวัดกันใบสุดท้ายเลยอันนี้คือต้องดีสุดละเพราะว่าแม่ง95ครับทุกคน ก็ขอโปรโมทนิดนึงนะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามพี่หน่อยนะกดไลค์กดติดตามนะอยากได้ DM ล้วนก็กดติดตามกันนะใครไม่กดติดตามไม่แจก ไปใบสุดท้าย ขอบวก8ดีๆ BTR เหรอวะ CF โอ้บวก6โอเคครับทุกคน ก็สำหรับ 50,000 บาทนี้ก็ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับทุกคน